โอเคครับ ถอดออกมาแล้วทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ทำความสะอาด ไดแกรม solenoid valve นะครับ แล้วก็ทำความสะอาด solenoid valve ชุด housing นะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พบกับสอแสบดากอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดิมนะครับ วันนี้มาดูนะครับ เครื่องซักผ้า LG นะครับ Smart Drum นะครับ เป็นของ LG Smart Drum ขนาด สิบเอ็ด กิโลนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ เรามาดูกันว่า เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ระบบไฟระบบอะไรก็ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวก็จะไล่เช็คนะครับ ไล่เช็คพวกสายยาง balance พวกสายไฟนะครับ ว่ามีอะไรขาดหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นนี่ครับโมเดล ดับเบิลยู ที นะครับ ขีด อาร์ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ที เอช นะครับ เป็นขนาด สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ มาโดยอาการน้ำไม่เข้านะครับ supply น้ำไม่ไหลเข้าถังนะครับ มาดูกัน โอเค อันนี้ก็ค่อนข้างถังนะครับ เดี๋ยวจะถามลูกค้านะครับ ว่าจะล้างถังด้วยไหมนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวไงขอเปิดฝาดูก่อนครับ โอเคครับ โอเคครับ เช็คดู solenoid นะครับ solenoid นี่ครับปิดเปิดวาล์วน้ำแล้วนะครับ เช็คโอห์มดูแล้ว ใช้งานได้ปกติทั้งสามตัวนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปดูก่อนว่าตัวไดแกรมนะครับ ข้างในนี้มันเป็นไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะถอด connector ตัวนี้เราต้อง mark ก่อนนะครับนะครับแต่กิ่งมาจากไหนก็ช่างนะครับเนี่ยลืมครับ ยังไงก็ลืมนะครับ เทคนิคของการเป็นช่างนี่คือต้องรอบคอบนะครับ mark ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ถอดออกไปทั้งหมดนะครับ เวลาถอดเราก็ดึงอย่างนี้เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ดูครับข้างในเป็นเศษพวกตะกันน้ำอะไรเต็มเลยนะครับ นี่ครับ มาดูครับนู่นผมคิดว่าเดี๋ยวจะถอดดูนะครับ ว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอเคครับ ถอดออกมาแล้วทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ทำความสะอาดไดแกรม solenoid valve นะครับ แล้วก็ทำความสะอาด solenoid valve ชุด housing นะครับ โอเค มันก็ยังไม่ออกดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือที่ แต่ก็พอได้นะครับ มันจะเป็นคราบตะกันเต็มเลยข้างในนี่ ผม cleaning ออกให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เป็นคราบโคลนคราบอะไรนะครับ แต่ว่าก็โล่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลองประกอบดูนะครับว่า ระบบจะทำงานปกติหรือเปล่า โอเคครับ โอเคครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ ใส่ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคลีนตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันยังมีเศษอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ามันคลีนออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็เดี๋ยวผมจะ test นะครับ โอเคครับ โอเคครับ เริ่มสตาร์ทนะครับ เครื่องกำลัง calibrate อยู่นะครับ calibrate ก็คือชั่งน้ำหนักผ้านะครับ ว่าจะเอาน้ำประมาณเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ นี่ครับเครื่องซักผ้า LG นี่ผมว่าก็โอเคนะครับ มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนะนี่เวลาขึ้นแล้วโอเคครับ น้ำไหลครับ อ่าวาล์วน้ำไหลปกตินะครับโอเค ใช้ได้แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับปกตินะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดเครื่องใครมีปัญหานะครับ ติดต่อช่างโยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าสอแสบได้อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ พัดลมหม้อหุงข้าว เตารีดอะไรเงี้ยครับ ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ส่งงานครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ